บ่อพลอยเมืองจันทบุรี ทรัพย์ที่ได้จากใต้ดิน ผสานกับภูมิปัญญาของคนไทย ก่อเกิดเป็นต้นกำเนิดของธุรกิจที่ทำรายได้มหาศาลของจังหวัดจันทบุรี คุณบรรจงบรรเทา เจ้าของธุรกิจอัญมณีและจิวเวลรี่ ปาวเรศเจมส์ จังหวัดจันทบุรี รับทำพลอยแบบครบวงจร ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการขุดพลอยไว้ว่า การทำเหมืองพลอยมักทำในบริเวณแหล่งที่มีการค้นพบพลอยมาก่อน แต่ต้องทำการสำรวจเพื่อประเมินมูลค่าทางเศรษฐกิจ และวางแผนการทำเหมือง โดยทั่วไปจะขุดหลุมทดลองและเจาะสำรวจลงไปใต้ผิวดิน ด้วยเครื่องมือเจาะสำรวจชนิดต่างๆ ทีมสำรวจจะต้องนำเอาชั้นตะกอนที่มีพลอยสะสมอยู่ด้วยมาตรวจสอบ เพื่อพิจารณาลักษณะดิน หิน และชั้นตะกอนที่ให้พลอย ในอดีตการขุดบ่อพลอยเมืองจันทบุรี มีการขุดอย่างแพร่หลาย ไม่ได้ใช้เครื่องจักรใหญ่ หรือที่เรียกว่าการขุดพลอยแบบหยาบ ใช้เพียงจอบและเสียมขุดดินขึ้นมา เช่นเดียวกับการขุดบ่อทั่วไป แล้วจึงนำดินมาร่อนในบ่อน้ำด้วยตะแกรงเพื่อคัดแยกพลอย และมีการร่อนตามคลองที่ใกล้เหมืองขุดพลอย แต่ปัจจุบันไม่ค่อยเป็นที่นิยม เพราะการได้ไม่คุ้มเสีย เนื่องจากบางวันก็แทบไม่ได้พลอยเลย ส่วนการขุดบ่อพลอยแบบอุตสาหกรรมใหญ่ หรือที่เรียกว่าเหมืองพลอย จะใช้เครื่องจักรในทุกกระบวนการ ใช้แมคโครขุดดิน นำดินที่ได้มาทำการเข้าเครื่องบด บดให้ดินแตกละเอียดจนออกมาเป็นหิน แยกกากออกแล้วก็ทำการดูดไปสู่ตะแกรง และเริ่มเก็บพลอยจากการแยกในช่วงเย็น อาจได้มากถึง 100-400 กะรัตต่อวัน สำหรับเหมืองพลอยแบบนี้ก็มีเหลือไม่เยอะ มีเพียงไม่กี่เหมืองที่ยังทำการขุดพลอยในรูปแบบอุตสาหกรรมนี้